สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อ ในเดือนตุลาคมไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ด้านหน้ามีไพ่และทั้งหมด 3 ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือตุ๊กตาด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่ 1 อยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นตุ๊กตาผู้หญิงใส่ชุดนักเรียน กองที่ 2 เป็นตุ๊กตาผู้หญิงใส่ชุดนักบวช กองที่ 3 เป็นตุ๊กตาผู้หญิงใส่ชุดกิโมโน ให้คุณนะคะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบ1กอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่ 1 กันนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ไพ่ใบแรก ได้เบอร์ 17 The Star นะคะ เป็นรูปพระพิฆเนศนะคะ กับหนูมูสิกะนะคะ ที่ กำลังจะ ตั้งหลักอยู่ที่ริมแม่น้ำนะคะ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ใบที่ 2 นะคะ ได้ Three of Wands 3 ไม้เท้านะคะ เป็นรูปพระพิฆเนศกับหนูมูสิกะนะคะ ที่กำลังจะ เดินทางนะคะ เพื่อไปยังเป้าหมายนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เหมือนรอคอยเรือมารับนะคะ ใบที่ 3 ได้เบอร์ 18 The Moon นะคะ ในรูปเนี่ยเป็นแทนด้วยดวงจันทร์นะคะ ที่ส่องลงมานะคะ แล้วหนูมูสิกะที่รู้สึกกังวลใจนะคะ อาจจะมีทางเลือกนะคะ ทางไหนเป็นทางที่ถูกนะคะ ทำให้สะท้อนออกมาเป็น รูปของพระพิฆเนศนะคะ ที่ดู ไม่สดใสเหมือนปกตินะคะ เนื่องจากจิตใจของหนูมูสิกะนั้นมีความกังวลนะคะ มีความลังเลใจนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะไพ่อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่1นะคะว่า คนที่เลือกกองที่1เนี่ยอาจจะเจอ กับเรื่องที่คุณรู้สึกว่า มีความรู้สึกกลัวนะคะ รู้สึกกังวลใจนะคะ รู้สึกว่ามีทางเลือกแต่ไม่รู้ว่าทางไหนจะถูกนะคะ เป็นทางที่ถูก ไพ่ก็บอกนะคะว่า ถ้าอยากจะให้เกิดความสำเร็จนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะคะ ขอให้คนที่เลือกกองที่1เนี่ย สงบนะคะ สงบใจก่อนนะคะ ต้องเขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนกับพักฟื้นฟูจิตใจนะคะ เหนื่อยก็คือให้พักกายพักใจก่อนนะคะ แล้วเมื่อพร้อมใจพร้อมกายพร้อมนะคะ ค่อยลงมือทำนะคะ ถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณนั้นจะต้องใช้สติความมั่นคงในจิตใจนะคะ ด้วยทำอะไรด้วยจิตใจที่เหมือนกับผ่อนคลายนะคะ ไม่เศร้าหมองนะคะ ไม่กังวล ไม่เครียดนะคะ ถ้าเหนื่อยพักแล้วค่อยลงมือทำนะคะ ด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมด้วยใจที่มีพลังแล้วค่อยลงมือทำถึงมีโอกาสสำเร็จนะคะ ในเดือนตุลาคม ต่อมา ได้ไพ่ละมุนละไมนะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะที่ใส่ชุดไทยนะคะ ดูอ่อนโยนใจดีนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะที่อ่อนโยนใจดีเช่นเดียวกันนะคะเหมือนกับคอยดูแลปกป้องอยู่นะคะ คนที่เลือกกองที่1เนี่ย พื้นฐานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใจดีใจเย็นนะคะแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่ คำนึงถึงเขาเรียกนะคะเป็นเหมือนแนว ผู้หญิงนะคะก็จะเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นเป็นคนที่ห่วงใยความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ ซึ่งอาจจะมองได้ว่านะคะด้วยความละมุนละไมเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ มีความใจอ่อนมีความลังเลไม่มั่นใจนะคะซึ่งมันอาจจะส่งผลนะคะในช่วงที่ต้องมีการตัดสินใจนะคะอะไรที่สำคัญเนี่ยก็อาจจะเกิดความกังวลมากกว่าปกตินะคะ ต่อมานะคะได้เบอร์ 23 เดินทางปลอดภัยนะคะเป็นรูปแม่ย่านางนะคะแม่ย่านางก็มาอวยพรให้กับคนที่เดินทางเนี่ยเดินทางได้ปลอดภัยนะคะ คนที่เลือกกองที่1เนี่ยเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะคอยดูแลนะคะคอยอำนวยพรนะคะแล้วก็พื้นฐานเนี่ยจิตใจของคนที่เลือกกองที่1เนี่ยเป็นคนอ่อนโยนนะคะอ่อนหวานใจดีนะคะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นดีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ออกมานะคะก็ แม่ย่านางนะคะก็หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะก็จะมาอำนวยพรนะคะในเดือนนี้คนที่เลือกกองที่1เนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับโชคนะคะจากการเดินทางนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยได้มีโอกาสเนี่ยได้เดินทางนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งจะช่วยนะคะเสริมคุณนะคะให้ลดความกังวลใจนะคะความเศร้าใจได้นะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 67 ของขวัญนะคะ คนที่เลือกกองที่1นะคะในเดือนตุลาคมนะคะอย่างที่บอกนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับของรางวัลของขวัญของเซอร์ไพรส์การเฉลิมฉลองนะคะ แบบเป็นสิ่งถูกใจนะคะก็มีโอกาสมีโชคนะคะในโอกาสพิเศษพิเศษได้รับของที่ถูกใจนะคะ ก็ต้อง พยายามนะคะทำกายใจนะคะให้ผ่อนคลายนะคะให้ ลดความกังวลความเครียดนะคะแล้วก็หาโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเสริมความมงคลให้กับตนเองนะคะ ต่อมานะคะได้เบอร์ 11 Justice ความยุติธรรมนะคะเป็นรูปตาชั่งนะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะต้องมีความ อาศัยความหนักแน่นนะคะ คิดทำอะไรนะคะ คิดพูดทำอะไรด้วยหลักเหตุผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความรู้สึกนะคะ ที่อาจจะมีอคตินะคะ ต้องลดนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความอ่อนไหวนะคะ ให้เดือนนี้ต้องมีความเสริมความหนักแน่นนะคะ ความยุติธรรมทำอะไรนั้นยึดสิ่งที่ถูกต้องตามหลักเหตุผลนะคะ มากกว่าการที่จะยึดหลักตามใจนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสนะคะ ที่จะเจอเรื่องดีๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมานะคะ ได้ไพ่ Temperate นะคะ เป็นรูปน้องหมี นะคะ น่าจะเป็นน้องหมีหรือเปล่า แต่หางยาวมากเลย เป็นตัวการ์ตูนแล้วกันนะคะ ที่กำลังเหมือนกับนั่งพักอยู่ริมน้ำตกนะคะ ชื่นชมธรรมชาติอยู่นะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าเป็นเดือนที่คุณเนี่ยอาจจะพบเจออย่างที่บอกนะคะ เรื่องที่ทำให้กังวลใจ เรื่องที่ทำให้เครียด ให้หาโอกาสนะคะ ผ่อนคลายอารมณ์นะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปผ่อนคลายจิตใจนะคะ แล้วคุณจะมีพลังเพิ่มขึ้นมาในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะ ได้ Learn from Life นะคะ เป็นรูปแม่มดนะคะกำลังขี่ไม้กวาดนะคะ ออกไปเผชิญกับโลกภายนอกนะคะ ด้านหลังก็มีหนังสือเต็มเลยนะคะ แล้วก็เหมือนมีคนนะคะ มาชวนเธอไปนะคะ ด้านนอกก็มีแมวกำลังเล่นกับผีเสื้อนะคะ อย่างที่บอกในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณนั้นจะต้องรู้จัก ผ่อนคลายนะคะ อย่างที่บอกอันนี้อาจจะแทนหนังสืออาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึก ตึงเครียดนะคะ คุณก็อาจจะต้องหาเวลาเนี่ยไปผ่อนคลายนะคะ อาจจะไป เดินเล่นกับเพื่อน ไปชมสวนนะคะ เล่นกับน้องแมว เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่คุณ มีกิจกรรมยามว่างเนี่ยต้องหาเวลาผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ สิ่งไหนนะคะที่คุณกังวลนะคะ คุณทำอะไรไม่ได้นะคะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรืออะไรก็ตามให้คุณนั้นถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ ในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็อย่าไปกังวลไปยึดติดนะคะ เศร้าหมองกับสิ่งนั้นนะคะ เรียนรู้แล้วจบแล้วก็เปลี่ยนวิธี ถ้าวิธีเดิมมันใช้ไม่ได้นะคะ ไพ่ก็มาแนะนำว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธีนะคะ ถึงจะสามารถได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ถ้าทำอันไหนไม่ได้ผลนะคะ ต้องปรับเปลี่ยนและก็ พัฒนานะคะ ต่อมา ได้ไพ่เบอร์ 44 B นะคะ ผึ้งนะคะ ผึ้งเนี่ยก็เป็นตัวแทนนะคะของสัตว์ตัวเล็กนะคะ ที่ดูตัวเล็กดู อ่อน เขาเรียกนะคะ ดูแบบว่าไม่น่าอ่อนแอนะคะ แต่จริงๆแล้วมีความเข้มแข็ง มีความขยัน มีความเป็นทำงานเป็นทีมนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่เลือกกองที่1เนี่ย คุณนั้นนะคะ เป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณต้อง เสริมนะคะความแข็งแกร่งอ่อนโยนได้แต่ต้องมีความเข้มแข็งนะคะไม่ใช่อ่อนแอนะคะอ่อนโยนแล้วอ่อนแอไม่ได้อ่อนโยนแล้วต้องเข้มแข็งนะคะ ต้อง เหมือนกับผึ้งนะคะที่มีความ active นะคะไม่อ่อนไหวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะที่ให้ความเคารพนะคะให้ความ balance กับคุณด้วยนะคะ ต่อมานะคะคนที่เลือกกองที่1นะคะ สุดท้ายเนี่ยได้เป็นไพ่เป็นรูปคางคกนะคะอย่างที่บอกนะคะในเดือน ตุลาคมเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายกายใจนะคะดังนั้นเนี่ย ก็หาเวลาผ่อนคลายนะคะเพราะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ใช่มีแต่เรื่องที่ไม่สบายใจอย่างเดียวคุณมีโอกาสมีโชคด้วยดังนั้นเนี่ยก็ มองนะคะในด้านดีนะคะสิ่งไหนที่เป็นด้านลบเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ก็คือ อาจจะต้องปล่อยมันไปก่อนนะคะแล้วก็เรียนรู้แล้วค่อยหาวิธีปรับเปลี่ยนนะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จขอเพียงแต่คุณนั้นมีความเข้มแข็งนะคะไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ให้ความเคารพตนเองให้ความเคารพผู้อื่นยึดหลักความถูกต้องนะคะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2กันนะคะ คนที่เลือกกองที่2นะคะในเดือนตุลาคมไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะได้ High Priestess นะคะหญิงลึกลับนะคะเป็นนักบวชหญิงนะคะ ที่แบบแต่นักบวชหญิงรูปนี้ก็จะดูแบบว่า ดูขี้เล่นนะคะมีขยิบตาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ใบที่2นะคะได้ Two of Swords นะคะชั่งใจนะคะเหมือนกับคนที่กำลังต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ใบที่3นะคะ ได้ เบอร์17 The Star ดวงดาวนะคะเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสะสวยนะคะกำลังเทน้ำอยู่นะคะ คนที่เลือกกองที่2นะคะในเดือนตุลาคมนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันดูยากนะคะดูเป็นไปไม่ได้นะคะดูแบบยังคลุมเครือนะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสนะคะที่จะ สำเร็จนะคะในสิ่งที่จริงๆแล้วคุณรู้สึกมันยากมันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ดูคลุมเครือนะคะขอเพียงคุณนั้นมีความเชื่อมั่นตั้งใจทำนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะอย่างไม่คาดฝันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ได้อวยชัยให้พรนะคะเป็นรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะคะ เหมือนกับให้โชคนะคะผู้ชายคนนี้เสี่ยงเซียมซีได้นะคะให้มีโชคดีนะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ย เป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครองคนที่เลือกกองที่2นะคะมีการเหมือนกับมาอำนวยพรให้นะคะ แล้วก็คุณนั้นอาจจะมีโชคนะคะเกี่ยวกับเด็กนะคะหรือว่าได้รับข่าวดีนะคะที่คุณเนี่ยเคยคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพยายามมามันดูคลุมเครือดูไม่ชัดเจนนะคะในเดือน ตุลาคมเนี่ยเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเปิดทางนะคะให้กับคนที่เลือกกองที่2เนี่ยได้รับผลนะคะจากการที่คุณนั้นได้ลงมือทำมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์73ดีกว่าเดิมนะคะเป็นรูปเหมือนกับ ผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนผีเสื้อที่ตอนนี้ได้เติบโตพัฒนาแล้วก็หลุดออกมาจากดักแด้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่2ในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีโอกาสนะคะที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะขอเพียงคุณนั้นมีความเชื่อมั่นนะคะไม่ย่อท้อนะคะคุณนั้นก็มีโอกาสนะคะที่จะ เปลี่ยนนะคะให้ดีกว่าเดิม คุณอาจจะลงมือนะคะเปลี่ยนอะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน ตอนนี้มันไม่ work แล้วคุณจะพัฒนาเปลี่ยนไปเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะคะอะไรที่เกี่ยวกับคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าคุณตั้งใจและลงมือทำนะคะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำคุณไปสู่ สภาวะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะในเดือนตุลาคม ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 85 ปลดล็อกนะคะเป็นรูปกุญแจนะคะที่กำลังจะ เข้าไปไขแล้วนะคะปลดล็อกนะคะปัญหาที่เคยมีนะคะความกังวลใจนะคะอุปสรรคความท้าทายต่างๆเนี่ยตอนในเดือนตุลาคมเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่คุณลงมือลงแรงมานะคะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะที่จะส่งผลมาตอบแทนคุณนั่นเองนะคะปัญหาก็จะมีทางออกนะคะมีช่องทางนะคะมีคนช่วยเหลือนะคะใน เนื่องจากผลของการกระทำดีของคุณเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ย สามารถเห็นทางออกเห็นช่องทางเห็นโอกาสนะคะก็ให้มีกำลังใจนะคะแล้วก็ ลงมือค่ะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 60 นะคะ withdrawal นะคะ หักดิบนะคะ เป็นเหมือนกับ การที่คุณเนี่ย จะ เขาเรียกนะคะ หยุดนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยเหมาะกับการที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบข้างเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดี อย่างในรูปเนี่ยก็คือ เลิกบุหรี่นะคะ ก็คือเลิกอะไรที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นสิ่งดีๆ มันจะนำพาคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับจบนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่จะเริ่มลงมือทำอย่างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เลิกสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นสิ่งที่ดีนั่นเอง ต่อมานะคะ ได้ growth นะคะ การเติบโตนะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาบอกนะคะ ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาเติบโตนะคะ โดยคุณเนี่ยอาจจะศึกษาหาความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มองเห็นโอกาสและลงมือทำนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะ เติบโตเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีโชคนั่นเองนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะได้ไพ่ Strength and Resilience นะคะ เป็นแม่มดที่เหมือนกับกำลังร่ายคาถานะคะ ทั้งที่ เป็น ตอนนี้เหมือนกับเหมือนมีพายุนะคะ แต่ว่าเธอก็มีความเข้มแข็งไม่ย่อท้อนะคะ ในการที่จะร่ายมนต์คาถานะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่เลือกกองที่2นะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะว่าให้คุณนั้นนะคะ มีความเข้มแข็งนะคะ พร้อมที่จะทำสิ่งที่ท้าทายความสามารถนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะคะ พร้อมที่จะเลิกสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พร้อมที่จะเข้มแข็ง และมีความเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ เป็นเดือนที่คุณต้องเอาพลังความสามารถของคุณนั้นออกมาใช้นะคะ ต่อมานะคะ ใบสุดท้ายยังไม่ใช่สุดท้ายนะคะ ใบรองสุดท้ายได้ 8 นะคะ The Wheel Walker นะคะ ก็คือเป็น ไพ่นะคะที่บอกนะคะว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองนะคะ ว่าคุณนั้นสามารถจะทำได้นะคะ แล้วความหวังความสำเร็จนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยพลังใจของคุณ สุดท้ายเนี่ยคนที่เลือกกองที่2เนี่ย ได้เป็นรูป พระอาทิตย์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคม ขอให้คุณนั้นลงมือทำนะคะ ให้คุณนั้นกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณลงมือทำมานะคะ เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองขอเพียงคุณไม่ย่อท้อนะคะ มีความเข้มแข็งแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมานะคะ อย่าท้อแท้ ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่ 3 กันนะคะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใบแรกนะคะได้ The Emperor นะคะ เป็นพระราชานะคะจักรพรรดินะคะ ผู้มีอำนาจนะคะ ใบที่ 2 นะคะได้ Nine of Cups นะคะ เป็นผู้ที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขในตนเองนะคะ ใบที่ 3 นะคะได้ Judgment นะคะ เป็นเหมือนกับ การ เหมือนกับตอนนี้เหมือนเทพนะคะ ก็มาตัดสินนะคะ การกระทำของมนุษย์นะคะ หลังจากที่ได้ จบชีวิตลงนะคะ ก็จะมีการตัดสินนะคะ ว่าคนคนนี้เนี่ยทำความดีหรือว่าทำความชั่วนะคะ และจะต้องได้รับผลอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือน ตุลาคมนะคะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะ ว่าในเดือนนี้ จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะ เหมือนกับ ได้เหมือนกับเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้รับผลของการกระทำของคุณนะคะ จากอดีตนะคะที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมันจะมีผลต่อในเรื่องของอำนาจนะคะ ในเรื่องของความสุข ความสมหวังของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็คือเหมือนกับผลการกระทำเนี่ยจะมาส่งผลนะคะ ถ้าคุณนั้นทำดีนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ ก็เดือนนี้ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณมีความสุข มีความสบายใจ มีอำนาจนะคะ ขึ้นมานะคะ ในเดือนตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ได้เบอร์ 66 นะคะ อบรมบ่มนิสัยนะคะ เป็นรูปคุณพ่อนะคะกำลังสอนหนังสือลูกนะคะ และด้านหลังเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับคุณพ่อของผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะ เหมือนกับคอยดูแลปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ คนที่เลือกกอง ที่ 3 นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเหมือนกับผู้มีพระคุณนะคะ ที่เป็นเพศชายนะคะ ที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ท่านก็ เหมือนกับอยากให้ในเดือนตุลาคมนะคะ สิ่งที่ท่าน สั่งสอนคุณนะคะ ที่ผู้มีพระคุณของคุณที่ได้สั่งสอนคุณมาเนี่ย ก็ เหมือนกับจะออกมาบอกคุณนะคะ ว่าให้คุณนั้นปฏิบัติตามนะคะ ที่ เหมือนกับ ที่ท่านเคยแนะนำนะคะ แล้วคุณนั้นจะพบกับสิ่งดีๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 67 นะคะ เสื่อมถอยนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ คุณนั้นนะคะอาจจะรู้สึก หมดพลังนะคะ รู้สึกว่า อาจจะทำงานหนักหรือมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องใช้พลังไปเยอะนะคะ จนทำให้คุณรู้สึก หมดพลังนะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก หมดพลังใจก็เป็นไปได้นะคะ ในเดือนตุลาคม ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ก็ไพ่ก็ออกมาเตือนนะคะ ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการทำงานหนักนะคะ ในเรื่องของการที่อาจจะมีอะไรที่ ทำให้คนนั้นเผลอเลอผิดพลาดได้นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องนี้ให้ยึดหลักคำสอนนะคะ ของ ครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณของคุณนะคะ ให้มีสตินะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านบททดสอบไปได้นะคะ มันเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะต้อง ระวังตัวนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ ได้ เบอร์ 26 นะคะ ตัดขาดนะคะ เป็นรูปกรรไกรตัดเชือกนะคะ ในเดือน ตุลาคมเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่ มีเรื่องมาทดสอบนะคะ ความอดทนนะคะ ของคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ว่าจะมีความ เข้มแข็งมีพลังใจแค่ไหนนะคะ เวลาเจอเรื่องที่อาจจะไม่เป็นไปดังใจนะคะ เรื่องที่เสียความรู้สึกนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก ถ้าปกติก็คือรู้สึกอาจจะหมดหวังนะคะ รู้สึก หมดความอดทนนะคะ เหมือนกับมาทดสอบคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ก็ขอให้มีกำลังใจนะคะ ว่าให้ยึดหลักคำสอนนะคะ คือเรา ยึดหลักคำสอนของผู้มีพระคุณนะคะอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้มันอาจจะเหนื่อย อาจจะมีบททดสอบเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้ทดสอบนะคะ เพื่อที่จะก้าวไปสู่อำนาจและความสุขในอนาคตนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 58 Libation กรวดน้ำนะคะอย่างที่บอกนะคะ เดือนนี้คนที่เลือกกองที่ 3 นี้ถ้าจะมีบททดสอบเข้ามานะคะ ถ้าคุณไม่สบายใจนะคะ อาจจะ ทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุณนะคะ ให้ช่วยเสริมพลังนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะบริจาคก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีเรื่องไม่สบายใจหมดกำลังใจนะคะ หมดแรงก็ลองเข้าวัดก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าสถาน อะไรนะศาสนสถานนะคะ ที่คุณนับถือนะคะ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจนะคะ แล้วก็ สวดมนต์นะคะบริจาคนะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเพื่อคุณเนี่ยก็จะได้เสริมสร้าง กำลังบุญนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงละ ที่คุณนั้นจะต้องผ่านบททดสอบนะคะเพื่อที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมซึ่งบททดสอบมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ ให้คุณนั้นมีกำลังใจนะคะในการทำความดีต่อไปนะคะต่อมาได้ believe นะคะไพ่ออกมาบอกนะคะว่าให้คุณนั้นมีความเชื่อนะคะ ความเชื่อ จะทำให้คุณเนี่ยไม่หลงทางนะคะความเชื่อจะทำให้คุณเนี่ย มีสตินะคะในยามเมื่อคุณท้อแท้สับสนให้มีความเชื่อนะคะว่าคุณนั้นจะผ่านมันไปได้นะคะคุณมีคนที่รักและก็ห่วงใยคุณอยู่นะคะอย่าเพิ่งท้อแท้หมดหวังนะคะทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ ต่อมานะคะ ได้ Give into Passion นะคะเป็นรูปผู้หญิงสีไวโอลินนะคะมีน้องแมวกำลังเพลิดเพลินนะคะกับผีเสื้อนะคะผีเสื้อก็เพลิดเพลินกับดนตรี อย่างที่บอกนะคะในเดือนตุลาคมนะคะไพ่ออกมาแนะนำนะคะให้คนที่เลือกกองที่3เนี่ยลองทำสิ่งที่เสริมสร้างพลังนะคะให้ทำสิ่งที่คุณรู้สึกชอบในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบทำอาหารก็ลงมือทำเลยนะคะหรือว่าคุณชอบศิลปะก็ให้ลงมือทำนะคะชอบทำสวนให้ลงมือทำ นะคะถ้าในเดือนตุลาคมคุณรู้สึกหมดพลังให้คุณพัก ถ้าทำงานหนักเกินไปให้คุณพักนะคะหาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ เพื่อคุณเนี่ยจะได้มีแรงนะคะที่จะ ผ่านบททดสอบในเดือนตุลาคมนะคะเพราะว่าความสำเร็จอำนาจความสุขนั้นรอคุณอยู่นะคะเพียงคุณไม่ท้อแท้นะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์60นะคะมูนนะคะ ไม่ใช่ใบสุดท้ายนี่ใบรองสุดท้ายนะคะคือ ให้คุณนะคะ ได้เหมือนกับ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะให้ใช้ความรู้สึกที่เป็นตอนเป็นเด็กนะคะให้มีความตื่นเต้นนะคะกับเรื่องที่มันดูแบบ ลึกลับนะคะแทนที่จะกลัวนะคะกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะดูแบบ ถ้าตอนเป็นผู้ใหญ่คุณอาจจะมองว่ามันแย่มันแก้ไขไม่ได้ให้คุณมองในตอนที่คุณเป็นเด็กนะคะคุณจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคือทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้นะคะ มันสามารถเริ่มใหม่ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณนั้นย้อนกลับไปนะคะ มีความเป็นเด็กอีกครั้งนะคะมีความสนุก ใช้จินตนาการเรื่องไหนที่ยังแก้ไม่ได้นะคะก็ให้พักก่อนนะคะหมดพลังใจเหนื่อยก็พักก่อนนะคะให้ร่างกายแข็งแรงแล้วค่อยไปลุยใหม่นะคะในเดือนตุลาคม ต่อมานะคะ คนที่เลือกกองที่3สุดท้ายเนี่ยได้เป็นรูปหวีนะคะ ซึ่งแทนถึงการที่คนที่เลือกกองที่3เนี่ยไพ่แนะนำนะคะว่าในเดือนนี้ให้คุณเนี่ย ใช้ชีวิตที่สงบและก็เรียบง่ายนะคะในเดือนตุลาคมคุณยังไม่ต้องคิดเยอะนะคะถึง เรื่องที่กังวลใจนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ มีบททดสอบเข้ามานะคะที่อาจจะทำให้คุณนั้นผิดหวังเรื่องที่อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึก อยากจะเลิกล้มเลิกนะคะหมดความอดทนนะคะไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย สงบจิตใจก่อนนะคะให้ผ่อนคลายก่อนนะคะในเดือนตุลาคมอาจจะยังเป็นเดือนที่ คุณนั้นนะคะเจอบททดสอบค่อนข้างเยอะนะคะ ขอเพียงคุณนั้นมีจิตใจที่มั่นคงนะคะยังมีโอกาสแน่ๆนะคะที่จะ มารับกับความสุขความสำเร็จนะคะอำนาจนั้นรอคุณอยู่นะคะก็มีโอกาสก็อย่างที่บอกไม่สบายใจนะคะก็ลองปรึกษาคนในครอบครัวนะคะ ไปที่ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างพลังให้กับคนที่เลือกกองที่3ได้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ